Oh, there's diamonds! There's diamonds! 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 Guys, go to the gift.
คุณผู้ชมคุณเบื่อหรือเปล่าที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ถูกฆ่าอย่างเดียวทำไมเราถึงเล่นเป็น guard หรือว่าเล่นเป็นคนที่ฆ่าคนอื่นบ้างไม่ได้ สวัสดีนะครับผู้ที่เข้าร่วมเล่นเกมแห่งความตายทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองฉันกำลังจะฆ่าพวกคุณ เกมนี้ ก็เหมือนคำถามที่ผมถามคุณตะกี้นะครับผมก็ผมพยายามจะมาหาคำตอบอยู่ผมอยากจะรู้นะครับว่าเกมใน Roblox เนี่ยมันจะมีเกมเกมไหนบ้างที่ให้เราเล่นเป็น guard นะครับคือกูไม่อยากเป็นผู้ร่วมเล่นเกมอ่ะฉันอยากจะฆ่าคนอื่นบ้างผมไม่อยากเป็นฝ่ายที่แบบว่าโดนกดดันอยู่ฝ่ายเดียวแล้วสุดท้ายกูแพ้อย่างน่าสมเพชด้วยพอได้ไอเดียปุ๊บผมก็เลยพิมพ์ search นะครับ Squid Game ใน Roblox ปรากฏว่ามันถูกก๊อปกันมามากกว่า ห้าหมื่น รอบนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อกันไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น Octopus Game พร้อมกับว่า หน้าปกสุดสมจริงคุณผู้ชมแต่พอเรามาดู game pass นะครับมันไม่มีอะไรเลยเว้ย ผมพยายามที่จะหาเกมนะครับที่มี game pass ทำให้เรากลายเป็น guard อะไรประมาณเนี้ยหรือแม้กระทั่ง Squid Game X กดเข้ามาดูไม่มีการเป็น guard มีแต่ วี ไอ พี แต่มันมีเกมหนึ่งที่มี game pass ของ guard ขายนะครับ โล Squid Game เนี่ย guard pack เนี่ย สองพัน Robux บวกกับยอดอัตรา dislike ratio คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเออคนชอบมีน้อยมากๆผมไม่รู้ทำไมเว้ย แต่เราจะลองซื้อเลยดีไหม ซื้อแม่งเลยโหสองพัน Robux เป็นไงไอ้อย่างรวยเลยถ้าเกิดกูกดเข้าไปเล่นเกมนี้นะครับแล้วปรากฏว่าเกมนี้มันห่วยผมจะกรี๊ดออกมาดังๆและไหนวะเป็น guard กูไม่เห็นเป็น guard เลย โอ้ผมมีบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยทุกคนเขาก็มีบัตรเหมือนกับผมนี่หว่า แล้วนี่อะไรเนี่ย นั่นมันอะไรโอ้ยเวทว่าทำไมกูตาย กูกูไม่ได้เป็น guard เหรออันนี้บอกว่า to guard base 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 ว้าวอันนี้ผมเป็น guard เหรอยัดแค่ผมเป็น guard ไว้คุณผู้ชมมา เป็น guard อะไม่มีปืนด้วยหยุดนี่คือการปล้นกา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  โอ้โอ้ my god ทำไมกูยิงพวกเดียวกันวะฮันเน่ฮันเน่ guard สูตรนี่ guard hat เราเป็นแค่สามเหลี่ยมเองเหรอวะเป็นลูกน้องเขาอีกทีนึงวะคุณผู้ชม ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยครับจะต้องคุมคนเล่นเว้ยไม่ให้เขาแหกกฎอะไรประมาณนี้คุมคนเล่นเหรอได้เลย Hey guys เพื่อนเราเป็น guard รู้สึก guard พวกนี้น่าจะเป็นเอ่อ เอ็น พี ซี อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเดินแบบสุ่มๆเว้ย แกมันไอ้ guard ตัวปลอม กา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 ตายซะ ตายอ่ะ เขาไม่ตายว่ะ เข้าไปข้างในแถว เข้าไปข้างในแถวเดี๋ยวนี้ กู guard ยิงอย่างนี้ เฮ้ยเขาตายด้วยเว้ย เฮ้ยผมยิงแล้วเขาตายเฮ้ยผมขอโทษ ผมขอโทษ ขอโทษ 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 ผมรู้แล้วว่าทำไมเกมนี้มันถึงโดน dislike เยอะ เพราะว่าคนเป็น guard แม่งไล่ยิงคนอื่นนี่เอง โอ้ว้าว dude วิ่งไปอย่างนี้เหรอ เฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะ ไปได้แล้ว go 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 ถ้าเกิดไม่ไปกูยิงนะเว้ย จะไปไม่ไป ไปเดี๋ยวนี้ go ไม่ไปเลยฮะ ไม่ไป <laughs> ไม่ไปอ่ะ <laughs> กูสเปรย์รัวๆอะ ทำไมไม่เป็นไรเลยวะ กู guard นะเว้ย บอกให้ไปไง บอกให้ไป ฉันบอกให้แกวิ่งไป เออ อย่างงี้ดิ คนสุดท้ายมันเหลือเราครับคุณผู้ชมเราต้องยอมตายนะครับ สุดท้ายไม่มีใครชนะเลยเนี่ย นี่เหรอวะ การเล่นเป็น guard โห โคตรสุดเซ็งอะคุณผู้ชม teleport ไปยัง guard base ก่อนนะครับ เพื่อไปเอาของฟรี นี่ อันนี้คือ สองพัน Robux คุณผู้ชม ฉันเสีย สองพัน Robux เพื่อมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับ มึงก็อีกตัวไอ้ guard ตัวปลอม หยุดนะ มี guard ได้แค่คนเดียว เอาจริงๆมันไม่ได้ให้อารมณ์เหมือนเราเป็นผู้คุมนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขามาเล่นเกมนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพิมพ์เว้ยเหมือนกูเป็นคนบูลลี่คนอื่นซะมากกว่านะครับ เอาละทุกคน รีบวิ่งไป รีบวิ่งไป ถ้าเกิดไม่วิ่งไปกูยิงนะเว้ย กูยิง <laughs> เนี่ยมันบูลลี่กันชัดๆอะคุณผู้ชม เอาละเดี๋ยว guard จะร่วมเล่นเกมด้วย อุ้ย เวทว่าทำไมกูตาย ดูดิ ไอ้ตุ๊กตานั่นหัวแม่งหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาคุณผู้ชม กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ very epic โอ้ ตรงนี้เขามีให้เราซื้อ point ด้วยเว้ย ซื้อไปหนึ่งร้อย point นะครับ ไอ้ point ตรงนี้เนี่ย เขาน่าจะให้เราซื้อกล่องนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แค่มีกูเปิดหมวกเหรอเปิดหมวก ตะกี้ได้หมวกอะไรมาวะ นี่ common นะเว้ยคุณผู้ชมดู เนี่ยใส่อย่างเท่ นี่กู teleport มาไหนเนี่ย คุณผู้ชม เกมนี้ถือว่า epic มากคุณผู้ชมครับ เขาไม่ได้ teleport ผมเข้าเกมเว้ย แต่เขา teleport กูออกนอกเกมนะครับ เพราะว่าผมนั้นเก่งเกินไป ใช่ ผมคิดว่าผมนั้นเก่งเกินไปเว้ย นี่เห็นไหมมีคนตายกันเพียบเลย หงุดหงิดอะ หงุดหงิด นี่ไงล่ะ กระสุนเต็มหลังอะแบกไปเต็มเต็ม หงุดหงิด guard ยิง guard โอเค กูเข้าใจแล้วว่าทำไมเกมนี้มันถึงแบบว่ามีคนถล่ม dislike เยอะ เพราะว่า guard แม่งกวนส้นตีนแบบนี้นี่เอง เอาล่ะยังมีอีกเกมหนึ่งนะครับที่เรานั้นสามารถเล่นเป็นตุ๊กตาได้ คือเราไม่จำเป็นที่ต้องเล่นเป็น guard แต่เล่นเป็นตุ๊กตานึกออกปะฆ่าคนได้เหมือนกัน ในดู game pass หน่อย อู้ห้าร้อย Robux อู้ Game pass นี่ทำงานยังไง ก่อนที่จะเข้าเกมนะครับ มันจะมีปุ่มที่บอกว่าอยากจะเป็นตุ๊กตาหรือเปล่า ถ้าเกิดเรากดไปนะครับ เราก็จะได้เป็นตุ๊กตาอะไรประมาณนี้ โอเค เว้ย what นี่ไม่ใช่ A E I O U หรอ นี่เขาให้ผมเล่นอะไรอ่ะ แกะน้ำตาลอีกแล้ว โอ้ย ปืนจ่อหัวกูเลยอ่ะ อย่ายิงนะ อย่ายิงนะโปรด please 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 โอ้ว้าว นี่อะไรเนี่ย กด press เพื่อเป็นการ stop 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 ต้องรอก่อนใช่ไหม press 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 dude press จำลองการแกะน้ำตาล ถ้าเกิดโดนสีแดงคือกูตายใช่ไหมเฮ้ย ความคิดเขาสร้างสรรค์นะเนี่ย เกมดีนี่หว่า yes ฮ่าฮ่าความคิดแม่งสร้างสรรค์ดีว่ะ แต่รอบหน้าขอเป็น red light green light ได้ไหมฮ่าฮ่าเกมต่อไป red light green light ฮ่าฮ่าอยากเป็น doll หรือเปล่าเฮ้ยอยากเป็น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  doll มากๆเล็ดแค่กดปุ๊บกูได้เป็น doll เลยคุณผู้ชม แต่เราจะต้องรอนะครับ จนกว่าเกมมันจะเริ่ม นี่ไงเกมเริ่มแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม รอให้หมดเวลาก่อนนะ เรากดแบบ red light รัวๆได้ไหมแบบ red light red light red light เฮ้ยเอาว่ะ เริ่มแล้ว red light <laughs> green light green light โอเคแม่งคนตายโคตรเยอะ red light กูบอก red light โหนิ่งเลยนิ่งเลย green light red light นี่ตายไปซะ เฮ้ยเหลือแค่สองคนเองว่ะ ผมเก่งเรื่องกำจัดคนเว้ย อ่า green light แบบยาวๆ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 เลย red light เฮ้ยทำไมมันเก่งวะ ยาวๆยาวๆยาวๆ red light อืมโดนเข้ากระบาลไปหนึ่งคนคุณผู้ชม green light red light เร็ว red light เร็ว บ้าเอ้ย green light red light บ้าเอ้ย เจ้าหมอนี่มันเก่งอะ บางทีเรากดแล้วมันแม่ง ไม่ตรงอะไม่ตรงทำหน้ายิ้ม กูกด red light รัวๆไม่ได้ green light red light no ไม่ต้องทำหน้ายิ้มเออกูปล่อย คุณผู้ชมครับ เราต้องยอมแพ้กับอะไรแบบนี้เหรอเนี่ยเราต้องยอมแพ้นายเหรอไม่ไม่ต้องทำหน้ายิ้มไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นมึงกำลังเยาะเย้ยกูหรือถ้าคุณอยากจะแบบ พี วี พี ด้วยกันเองในขณะที่คุณเป็น guard นะครับผมแนะนำเกมนี้เลย Squid Game Tycoon ล่ะ เกมนี้ผมสามารถเอ่อฆ่ากันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับยิงอึง ฮึบยิงอึง <laughs> Squid Game Tycoon บึ้ม บึ้ม <laughs> <laughs> นี่มันเหมือนเกมรังแกคนอื่นมากกว่าเว้ยนี่มี laser gun ด้วยนะเว้ย laser gun นี่ทำอะไรได้บ้างวะ Hey guys laser gun เนี่ย laser gun มันยิงใครไม่ได้เลยยิงได้ แต่เขาไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับ <laughs> พอละพอละพอละคชา โอเคคุณผู้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับเล่นตามกระแสก็ไม่รู้ว่าจะมีคลิปต่อไปอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองไปเล่นตามเนี่ยผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันวันนี้ไปแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะซื้อ game pass สองพัน Robux นะครับแล้วก็กลายเป็น guard แบบผมด้วยคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ ทุย